สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำแพลนเที่ยวนะคะ เอาไว้ทำแพลนสำหรับการเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าเที่ยวในประเทศก็ได้ค่ะ อยากจะปริ้นออกมานะคะ เป็นกระดาษหรือว่าจะเก็บไว้เป็นไฟล์เอาไว้โชว์ตมก็ได้เหมือนกัน วิธีการทำก็ง่ายมากค่ะ จากแอป Canva ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว ทำยังไงไปดูทั้งหมดกันเลยค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ
เราก็เข้ามาที่แอป Canva ค่ะ แอปนี้ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลยนะคะ เราเคยทำคลิปสอนไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้ มันทำได้สารพัดเลยจริงๆค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็เข้าไปที่ เทมเพลต ค่ะ แล้วก็ลองเลือกดูนะคะ ถ้ามันไม่มีอยู่ตรงหน้าเทมเพลตนี้นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่าเราอยากได้อะไร อย่างเช่น วันนี้เราจะทำแพลนเที่ยว เราสามารถพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ค่ะ แพลนเที่ยวแบบนี้เลยเขาก็จะขึ้นตัวอย่างเทมเพลตมาให้นะคะ มากมายมีหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายทางการไม่ทางการ น่ารักน่ารักที่เป็นสไตล์เราอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะมีทั้งหน้าปกนะคะ แล้วก็จะมี detail ด้านในนะคะ ให้สามารถปรับแก้ได้ น่ารักมากเลยนะคะ เราสามารถเอามาปรับใช้ แล้วก็ใส่รูปภาพ ใส่แพลนเที่ยวของเราค่ะ คือเอาเทมเพลตของเขาเอามาปรับใช้ หรือจะเลือกแบบที่เขามีตาราง หรือว่ามีแพลนสำเร็จรูปมาให้แล้วก็ได้เหมือนกันค่ะ มีตั้งแต่หน้าปกนะคะ ส่วน detail ค่ะ ก็จะมีเนื้อหาต่างๆที่เราสามารถสอดแทรกใส่รูปใส่รายละเอียดใส่ detail ใส่โปรแกรมอะไรได้หมดเลยนะคะ วิธีทำนะคะก็คือเข้าไปแก้ไขในข้อความค่ะ สมมุติว่าเราอยากจะแก้ตัวไหนเราก็สามารถคลิก มันจะขึ้นคลุมแบบนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย สมมติว่าเราจะทำแพลนเที่ยวฮ่องกงนะคะ เราก็แก้ค่ะ เราก็พิมพ์ฮ่องกง Travel อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ detail ของเรา ใส่โปรแกรมทัวร์หรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราวางแผนที่จะเดินทางเอาไว้นะคะ ใส่เวลาสถานที่ราคาอะไรประมาณนี้ ส่วนหน้าอื่นๆค่ะ เราก็สามารถปรับแก้ไขได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษค่ะ แน่นอนว่าถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศ ก็แนะนำว่าให้ทำเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าตม.เขาจะได้อ่านได้ง่าย แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทยได้เหมือนกันค่ะ สามารถอัปโหลดตัวหนังสือที่เราชอบนะคะ เป็นฟอนต์เป็นสไตล์ของเราเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ นอกจากเปลี่ยนฟอนต์แล้วมันก็สามารถที่จะเพิ่มขนาดเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์นะคะ หรือว่าไปตกแต่งแก้ไขใช้เอฟเฟกต์อื่นๆ ปรับโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นนะคะ เราก็ไปเอาอย่างที่บอกค่ะ โปรแกรมสำเร็จรูปของเขาเลย มันมีแผนเที่ยวต่างประเทศนั้นๆอยู่แล้ว เราก็มาดูค่ะ สามารถปรับแก้ไขวันที่สถานที่อะไรแบบนี้ค่ะ ให้มันตรงกับแผนที่เราวางไว้ให้มากที่สุดนะคะ หรือว่าถ้าจะไปประเทศอื่นจะไปไต้หวัน ไปไทเป ไปญี่ปุ่น เห็นไหมคะ มีทุกประเทศเลยนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมง่ายๆค่ะ เทมเพลตง่ายๆที่ให้เราเข้าไปปรับแก้ให้ตรงกับแผนของเราให้มากที่สุดง่ายๆแค่นี้เลย หรือว่าถ้าไม่ได้พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ Travel Plan นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษขึ้นมาเรารู้สึกว่าเออมันมันไปทางฝั่งยุโรปมากขึ้น ดูอินเตอร์มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นโซนทางยุโรปนะคะ แพลนของเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าไม่ได้อยากได้ความน่ารัก อยากได้ความมินิมอล หรือว่าอยากได้ความเป็นทางการก็เลือกแบบนั้นขึ้นมาค่ะ ตัวหนังสือฟอนต์มันมีผลมากๆค่ะ แล้วก็แล้วแต่สไตล์ของความชอบของแต่ละบุคคลด้วย หรือว่าเราจะเขียนรายละเอียดเป็น detail ลึกๆเลยก็ได้ค่ะ ว่าเป็นแผนเที่ยวแบบ สาม วัน สอง คืน เขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเจาะลงไปในรายละเอียดลึกพอสมควร ไม่ได้มีแค่แพลนเที่ยวนะคะ มีโปรแกรมทัวร์อะไรอย่างเงี้ยที่บริษัทสามารถเอาไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ก็ได้ด้วย อย่างที่บอกค่ะว่าแอป Canva สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากค่ะ มันมีทุกอย่างที่เราต้องการจริงๆค่ะ แค่พิมพ์ลงไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นโหลดติดเครื่องไว้เถอะค่ะ ได้ใช้แน่นอน งานของเราจะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วเขาก็เป็นผู้ช่วยที่ดีมากๆนะคะ ที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
และนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระดีๆ ความรู้แบบนี้เอามาฝากกันอีกเพียบ กดติดตามไว้แล้วเจอกันค่ะ